รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เลื่อนกำหนดการจาก หนึ่ง ตุลาคม เป็น สิบห้า พฤศจิกายน เนื่องจากร่างพรบตั๋วร่วม และพรบรฟมยังไม่ผ่านสภา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขอโทษประชาชน แต่ยืนยันสายสีแดงและสีม่วงยังคงราคา ยี่สิบ บาทต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ซึ่งเริ่มนำร่องมาเกือบ สอง ปี ในรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนคลองบางไผ่ และรถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อรังสิต และบางซื่อตลิ่งชัน ได้รับผลตอบรับที่ดีจากประชาชน ช่วยลดภาระค่าครองชีพ ส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัย สะดวก รวดเร็ว และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงลดการใช้รถยนต์ ลดอุบัติเหตุ และมลพิษทางอากาศ คาดว่าอนาคตปริมาณผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นแน่นอน อย่างไรก็ตามการขยายนโยบายไปยังรถไฟฟ้าทุกสายในระยะที่ สอง ติดขัดเนื่องจากต้องรอการพิจารณาร่างพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม และพรบการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันทั้งสองฉบับผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ หนึ่ง แล้ว แต่ยังรอการพิจารณาในวาระที่ สอง และ สาม รวมถึงการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาด้วย กรอบเวลาทำให้การพิจารณากฎหมายอาจไม่ทันกำหนดเดิม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าต้องรอกฎหมายลูก ซึ่งใช้เวลาอีก สี่สิบห้า วัน จึงจะเริ่มใช้ได้ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายนี้จะครอบคลุมรถไฟฟ้า สิบ สายในกรุงเทพและปริมณฑล ได้แก่สายสีเขียว สีทอง สีเหลือง สีชมพู สีน้ำเงิน สีม่วง สีแดง และ แอร์พอร์ต เรลลิงก์ รวมระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดสี่ กิโลเมตร และ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สถานี การดำเนินการต้องอาศัยกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วม ตามพรบตั๋วร่วม เพื่อชดเชยส่วนต่างรายได้ให้ผู้บริการรถไฟฟ้า ซึ่งจำเป็นต้องแก้ไขกฎหมายทั้งสองฉบับ นายสุริยะระบุว่ากระทรวงคมนาคม พยายามหาทางเลือก เช่นการขอใช้งบกลาง แต่คณะกรรมาธิการกฤษฎีกายืนยันว่าไม่สามารถใช้ได้ เพราะไม่ถือเป็นกรณีเร่งด่วน นอกจากนี้การเริ่มนโยบายก่อนแล้วชดเชยย้อนหลังก็ไม่สามารถทำได้ตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามกระทรวงคมนาคมมุ่งมั่นผลักดันให้ประชาชนได้ใช้รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกสายตามเป้าหมาย เพื่อลดภาระค่าครองชีพ สำหรับสายสีแดงและสายสีม่วงยังคงใช้อัตราค่าโดยสารไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นายสุริยะขอโทษประชาชนที่รอนโยบายนี้ และยืนยันว่ากระทรวงจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด ขอบคุณข้อมูลจาก Thai PBS ก็ติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียวประกัน ได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ